วันนี้ฮะ EP พิเศษกับ Advice E-Sport วันนี้เราฮะจะมาพูดถึงหนึ่งในนักกีฬาที่เรียกได้ว่าตอนนี้คือมาแรงที่สุดเป็นกัปตันทีมเป็นทุกๆอย่างของทีมของเราฮะกับน้อง TDKeane แต่วันนี้เราจะมาสอบถามจากผู้ที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าผู้ที่ผลักดันน้องตั้งแต่เด็กจนโต วันนี้เรามีโอกาสอยู่กับนี่เลยฮะขออนุญาตเรียกพี่เม้งแล้วกันซัมเมอร์ฮิลนั่นเองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้โหตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าปกติเนี่ยจะคุ้นเคยกับน้องมากกว่าอยู่กับน้องทำทีมกับน้องอะไรอย่างนี้มาตลอดกับการทำ
อืม
e-sport พี่เม้งเนี่ยมาในวงการกีฬาเนี่ยรู้มาเป็น commentator ฟุตบอลเรื่องทำเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยหลายๆ คนเนี่ยรู้จักแน่นอน แต่หลังจากที่ TDKeane ได้แชมป์
อืม
บอกว่าทุกคนแบบแปลกใจว่าฮะอันนี้คือลูกชายของพี่เม้งซัมเมอร์ฮิลนั่นเองวันนี้เราจะมาฟังจากปากของพี่เม้งเองว่าเขาเข้าสู่วงการนักกีฬา
อืม
e-sport มืออาชีพได้ยังไง
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ยคีน นิสัยเขาเป็นยังไง
เป็นเด็กเงียบๆพูดน้อยคิดมากกว่าที่จะพูด
อ๋อหมายถึงว่าเก็บ
ไม่ค่อยพูดแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเก็บกดหรือเขาเลยนะแต่เขาเป็นคนพูดน้อยเวลาเราสื่อสารถ่ายทอดไปบางทีเราก็เอ๊ะเขารับรู้ไหมแล้วเขามีความรู้สึกยังไงบางทีก็เดาไม่ออกแต่รู้ว่าแต่จับท่าทางสีหน้าได้ว่ารับรู้คือรับรู้รับฟัง
ครับครับ Reaction น้อย ครับ ตอนเด็กๆเนี่ยน้องมีแววไหมหมายถึงว่ามีแววว่าเอ้ยจะไปใน way ไหนหรือว่าพี่เม้งเนี่ยดูออกไหมว่าน้องมีทางเลือกเป็นของตัวเองมีแนวทางเป็นของตัวเองมุ่งมั่นแน่นอนเนี่ยมีแววว่าแบบจะไปทางไหน
อืม โอ้ถ้าตอนเด็กเลยไม่ได้มีว่าจะให้เขาไปทำอะไรยังไงเลยนะตอนเด็กเนี่ยอนุบาลประถมอะไรเนี่ยคิดอย่างเดียวคือจะพาไปเล่นกีฬา
ครับ อ่า
เพราะว่าไม่งั้นมันจะป่วยตั้งใจแล้วว่าจะพาไปเล่นฟุตบอลเพราะเราเตะฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับ
พาไปเล่นฟุตบอลเพื่อที่ให้ร่างกายแข็งแรงแต่ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะต้องเล่นฟุตบอลแล้วไปเล่นสโมสรไปติดทีมชาติไม่ถึงขนาดนั้นเล่นเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงยกเว้นว่าถ้าเขามีแววแล้วค่อยผลักดัน
อ่า อ่า
แต่เราจะไม่บังคับให้เขาจะดันให้เขาไปเป็นนักฟุตบอลน่ะ
ก็คือตอนสมัยก่อนเนี่ยถ้ารู้มาอย่างเมืองผมก็
อืม
30กว่าแอบบอกอยู่ <laughs> คือจะเมื่อก่อนจะมีแบบเหมือนคลินิกฟุตบอลเหมือนแบบเป็น
อืม อ่า
feel เหมือนว่ามีสอนฟุตบอลยังไม่ได้มีแบบเป็น
อืม
academy แบบสมัยทุกวันนี้
อืม อืม
อันนั้นคือคุณพ่อก็ผลักดันให้น้องไปอยู่ในพวกแบบคลินิกฟุตบอล
โอ้เข้าไปตั้งแต่แรกเลยเมื่อก่อนมันมีไอ้นี่ไง cover coaching
อ่า
ของแฮร์รี่คิวอ่ะจากออสเตรเลียซึ่งสยามสปอร์ตเนี่ยก็คือสยามกีฬาเนี่ยเป็นคนเอามาแล้วโค้ชที่สอนเนี่ยแบบฝึกอะไรเนี่ยของ
ครับ
cover coaching แต่โค้ชที่สอนเนี่ยคุ้นเคยกับผมดีอยู่แล้วพี่หล่อเล็กวรวุฒิทองศรีงามอ่ะเขาก็เป็นโค้ชรุ่นแรกเลยผมก็พาคีนไปเนี่ยตอน5-6 ขวบนี่แหละ ยังเดินยังไม่ค่อยได้ยังแปรบอลอะไรยังไม่ค่อยได้เลยเราพาไปหัดเลยพาไปเล่นที่นี่แหละ
แล้วตอนนั้นอะให้น้องเล่นฟุตบอลเนี่ยแล้วน้องมีแววไหมว่าเฮ้ยจะมาในทางแบบเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตหรือว่าไปในทางเกม
โอ้ E-Sports ตอนนั้นยังไม่มีเลย
แล้วมันมีไหมแบบจุดเปลี่ยนแบบกลายเป็นว่าน้องชอบเกมละเริ่มเข้าสู่การเล่นเกมเนี่ย
มันเป็นเพราะผมนี่แหละ คือผมเนี่ยชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กตัวผมเนี่ยตั้งแต่แฟมิคอมแฟมิลี่ตัวมันยังเป็นโมเสสอยู่เลย
อ่ะ อ๋อครับ
ประมาณนั้นมีเกมฟุตบอลแล้วก็ไล่มาเป็นซูเปอร์แฟมิคอมเป็นจนมาถึงเพย์หนึ่งที่ใช้แผ่นแล้วมันก็จะเอาเกมเก่ามาทำใหม่หรืออะไรเงี้ยชวนเขาเล่นตั้งแต่เด็กเลยคือเขาไม่รู้ว่าบังคับยังไงแต่เราให้เขาถือจอยไว้
ครับ อ่า ครับ
ร่วมกันเล่นร่วมกันเนี่ยสนุก จนเขาเริ่มกดได้เขากดรู้แล้วว่าซ้ายขวายิงอย่างนี้นะผมว่าน่าจะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาชอบ
แล้วหลังจากที่น้องเล่นเนี่ยน้องเข้าสู่วงการการเล่นเกม e-sport เนี่ย
อืม
มุมมองของเราทัศนคติเปลี่ยนไปไหมหรือว่าเฮ้ยมันจะมากเกินไปไหมในการเล่นเกมของเด็กในยุคนั้นต้องบอกว่าถ้าเทียบกันสมัยก่อนกับสมัยเนี้ย
อืม อืม อืม
การเปิดใจรับฟังเรื่องเกมเรื่อง e-sport เนี่ยอาจจะเปิดใจน้อยเรามองยังไงครับสำหรับเส้นทางที่เขาแบบกำลังจะทำให้เห็นว่าไปเป็นนักกีฬา e-sport
อ๋อก็จากจุดเริ่มอ่ะอย่างเด็กๆเล่นอย่างเงี้ยเราก็จะมีกำหนดเวลาต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนกินข้าวเสร็จเล่นเสร็จปุ๊บก็ขึ้นนอนก็จะมีระบบมีระเบียบตอนเด็กทีนี้พอเขาเริ่มโตขึ้นมามันเป็นเรื่องเป็นคอมพิวเตอร์ใหญ่แล้ว
อ่ะครับ ครับ
แล้วมันก็จะออนไลน์แล้วแต่มันก็จะอยู่ในสายตาเราเพราะว่าเครื่องคอมเนี่ยมันอยู่ตรงกลางบ้านเขาก็จะเริ่มเล่นตรงนั้นเล่นเกมฟุตบอลซึ่งเขาเล่นตั้งแต่เพย์หนึ่งแล้ว
ครับ
วินนิ่งอ่ะแล้วก็เข้าไปเล่นตอนนั้นมันเป็น FIFA Online 2หรือยังไงเนี่ย
ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นเลย
วันแรกที่เขาแข่งแล้วเขาได้รับรางวัลมาเนี่ยตอนนั้นคือมุมมองเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนที่เขาเล่นในออนไลน์ที่บ้านเนี่ยคือเน็ตเมื่อก่อนบอกเลยว่าที่บ้านผมเน็ตแม่งกากเลยสมัยที่มันยังเป็นตี้แหน่นี่แหน่นี่แหน่เนี่ย
ต่อกับโทรศัพท์บ้าน
แล้วเราใช้เน็ตแบบว่าต่อเดือนไม่ได้แพงเพราะว่าผมใช้พิมพ์งานแล้วผมส่งงานพิมพ์อะคอลัมน์อะส่งตอนนั้นทำสยามกีฬาอยู่ทำหนังสือพิมพ์อยู่ผมก็เลยไม่ได้ใช้เน็ตอะไรแรงมากเพราะฉะนั้นเวลาคีนไปเล่นแล้วไปแข่งกับเขาเนี่ยมันจะมีปัญหาอืดมั่งหน่วงมั่งอะไร
ครับ ครับผม อ่า
ประมาณเนี้ยหลุดมั่งอย่างเงี้ยเขาก็จะหงุดหงิดแต่เราก็ไม่ได้ว่าซีเรียสมากเราก็อยากจะเปลี่ยนให้เขานะแต่มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นไม่จำเป็นเขาก็เล่นของเขานะ
ครับ
เล่นไปหงุดหงิดไป <laughs> เราก็เห็นมันก็ขึ้นไปไต่ rank จนมันเป็นที่หนึ่งของ rank อ่ะจนกระทั่งมันมีทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่มือใหม่ไม่ให้โปรเล่นอันนี้จุดเริ่มต้นเลยที่พารากอนเงินรางวัล 10,000 บาทพาเขาไปที่นั่นเลยไปแข่ง
แชมป์ไหมครับ
แชมป์
โอ้โห
อันนั้นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยแล้วความรู้สึกตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ครับตอนหลังจากที่เราดูมาเขาตั้งแต่เด็กว่าอ๋อเล่นเกมประมาณนี้เล่นที่บ้านด้วยเล่นมุมมองตอนนั้นเลยแบบแรกเฮ้ยเขาได้แชมป์
ไม่มีโปรนะ อืม อืม อืม
ตอนนั้นพี่เมย์คิดยังไงครับ
คือผมเห็นเริ่มเห็นแววเขาแล้วล่ะแต่มันเป็นการเล่นในบ้านไง
อ่ะครับ
ซึ่งไม่มีความกดดันอะไรทีนี้พอออกไปจะเป็นยังไงและไอ้คู่ต่อสู้เนี่ยผมก็จะเป็นคนเล่นด้วยไงผมก็จะรู้ว่าไอ้เนี่ยเก่งประมาณไหนอะไรอะไรทีนี้พอไปถึงปุ๊บเนี่ยบรรยากาศมันจะโหงานเกมอ่ะคึกคักเสียงดังแล้วคนที่มาเล่นเนี่ยมันเป็นเด็กมหาลัยนะเด็กโตโตกว่าเพราะตอนนั้นน่าจะป
เก่งไม่เก่ง ใช่ ครับ มปลาย
.6
อ๋อประถมด้วย
ผมก็ไม่ได้คาดหวังถึงต้องแชมป์เลยนะอยากให้เขาไป
เก็บประสบการณ์
ซึมซับบรรยากาศแต่ในใจลึกๆอ่ะก็แอบลุ้นอยู่เพราะว่าเขาเริ่มมีแววแล้วผ่านรอบมา32
ครับ
16พอเข้ารอบ8เฮ้ยชักจะมาแล้วเว้ยจนเข้าไปเป็นแชมป์นั่นแหละอันนั้นน่ะคือทัวร์นาเมนต์จุดเริ่มต้นที่ผมเห็นว่าเฮ้ยมีแวว
ตอนนี้เขามีแววละเราจะผลักดันยังไงได้บ้าง
อุ้ยยังมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนั้นน่ะเขาได้แชมป์จริงแต่ว่าเราไม่เห็นหรอกว่ามันมีทัวร์นาเมนต์น่ะแต่มันจะรองรับไป2ปี3 ปี5 ปี
ครับ อ่าคือระยะยาวที่เรามอง
เราไม่รู้หรอกซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่มั่นใจเลยแล้วก็ไม่ได้หวังด้วยเพียงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเดือนต่อเดือนปีต่อปีมากกว่าเล่นแล้วชนะได้แชมป์ได้เงินรางวัลถือเป็นโบนัสแต่เป้าหมายหลักๆคือเรียนหนังสืออย่างเดียวเลยส่วนเรื่องเกมเนี่ยโอเคละเริ่มมาแต่เราไม่มั่นใจหรอกเพราะวงการนี้เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้ในบ้านเรา
ครับ อืม ครับ แชมป์แรกแชมป์รายการใหญ่ตอนนั้นความรู้สึกพี่เม้งเป็นยังไงบ้าง
แข่งในประเทศไทยแต่มันก็หลายปีนะผมจำไม่ได้ว่าแชมป์ใหญ่สุดในประเทศไทยคือรายการอะไร
ครับ น่าจะเป็นโปรลีกนะครับ
แต่ว่าพอเข้าไประดับชาตินี่แหละเขาติดเป็นตัวแทนไปที่เขาเรียกชิงแชมป์โลกนี่แหละเป็น FIFA Online 3เนี่ยเข้าไปแล้วรู้สึกว่าจะได้ที่3หรือที่อะไรอ่ะ
อืมอืมครับ
นั่นก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วแล้วก็จนมาได้แชมป์ระดับอาเซียนก่อนโอ้โหแค่นี้ก็ดีใจกระโดดทะลุเพดานแล้วหลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆเลย จนมาเป็นแต่แชมป์โลกไม่มาทียากมากยากแบบไปจีนไปเกาหลีก็ไปได้แชมป์ตอนนั้นเป็น TNP Red มั้ง
ครับ
ที่จีนที่มีไมเคิลมีคุเซฟ
อ่า
อันนั้นน่ะคือที่สุดแล้วณตอนนั้นผมนึกในใจอย่างเดียวว่าโอเคแล้วตั้งแต่เด็กจนโตมาเล่นเกมนี้มาพอได้แชมป์นี้คือณตอนนั้นคือมันที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องไปกดดันไปพะวงแล้ว
เสียดายอ่า ครับ
จากนี้ไปคือต่อยอดอย่างเดียว
ที่สำคัญที่สุดคือการที่น้องรับใช้ชาติ แล้วคว้าเหรียญทองตอนนั้นกับคว้าแชมป์โลกเหรียญทองมันที่สุดหรือแชมป์โลกที่สุดอันนี้หรือว่าแยกได้เลยว่าอ๋อคนละความรู้สึกกัน
โอ้ผมบอกเลยว่าที่เล่นที่ได้เขาเรียกแชมป์โลกเนี่ยสู้เหรียญทองเอเชียนเกมไม่ได้ความเป็นเหรียญทองเอเชียนเกมเนี่ยมันยิ่งใหญ่สำหรับผมเนี่ยเพราะว่าผมอยู่กับกีฬามาตั้งแต่เด็ก
อ่า
พ่อผมเนี่ยดูกีฬาตั้งแต่สมัยผมเด็กเลยเชียร์ทีมชาติดูฟุตบอลโลกดูอะไรเนี่ยเสียดายเขาเสียก่อนที่คีนจะได้เหรียญทองเอเชียนเกม
ครับคุณพ่อยังมีอะไรที่คาดหวังในตัวเขาเพิ่มอีกไหม
ไม่คือคนเราเนี่ยเวลามันประสบความสำเร็จขาขึ้นเนี่ยมันมีขาขึ้นขาลงเราก็จะเตือนเขาว่าให้เขาเก็บเงินรางวัลไว้แยกส่วนไว้ในอนาคตเนี่ยจะได้ไม่ลำบากส่วนเรื่องเกมเนี่ยผมบอกตั้งแต่เขาได้แชมป์โลกจนเขาเป็นเหรียญทองเอเชียนเกมเนี่ยผมบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยคือโบนัสอย่างเดียวแล้วไม่ต้องเล่นให้เครียดแล้ว
อืม
ลงไปเล่นให้สนุกอย่างเดียวอยากบุกบุกอยากยิงยิงแพ้ชนะแล้วแต่มันไม่มีใครรู้ชนะเสมอแพ้
ครับ
แต่เล่นให้สนุกเล่นให้มีความสุขแค่นี้ถามว่าใครมันจะได้ทำอาชีพที่ตัวเองชอบสนุกกับการเล่นเกมแล้วมีเงินรายได้เนี่ยมันหายากเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะบอกว่า ตรงเนี้ยมันเป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดกับมันสนุกแต่เราต้องมีวินัยนะอย่าง Advice เนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์อย่างเงี้ยมันก็เหมือนนักฟุตบอลอาชีพอ่ะ
อ่าครับ ครับ
ถ้าคีนวินัยหย่อนยานผลงานไม่ดีถามว่าเขาจะมาสนับสนุนทำไมก็เลยปลูกฝังว่าต้องมีวินัยผลการแข่งขันมันจะตามมาเนี่ยแค่นี้เองที่ผมบอกเขา
เดี๋ยวช่วงท้ายเราอยากให้พี่เม้งเนี่ยฝากถึงน้องๆที่เห็น TDKeane เนี่ยเป็นตัวอย่างครับ
ต้องมีวินัยดูแลตัวเองเล่นเกมอย่างเดียวไม่พอคุณต้องไปออกกำลังกายด้วยเพราะเวลาคุณไปแข่งเนี่ยคุณต้องใช้ร่างกายสมาธิสายตา
ครับ
ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยบวกกับความมีวินัยตั้งใจจริงๆผมว่าถึงคุณจะไม่เก่งมากพรสวรรค์ไม่สูงแต่คุณสามารถประสบความสำเร็จได้
วันนี้เราได้มองมุมมองของน้อง TDKeane เนี่ยผ่านทางด้านของพี่เม้งซัมเมอร์ฮิลฝากกันไว้ด้วยกับ Advice Sport แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวซีเกมปลายปีทั้ง 3 คนได้ไปเลยนำทีมนำทัพเหมือนเดิม TDKeane ไมเคิล04 จิฟฟี่เจรวมถึงจุ๊บจุ๊บน้องน้องรักคนเดิม
ใช่ ใช่
ไป 4 เลยรอบนี้ฝากเชียร์กันด้วยสำหรับน้องๆทั้ง 4 คน แล้วก็ทีมชาติไทยของเรานะฮะในการแข่งขันซีเกมปลายปีนี้ที่กรุงเทพ หรือใครอยากไปดูไปรับชมผมว่าใกล้ๆเนี่ยไปดูได้เลยแน่นอนนะสำหรับซีเกมในครั้งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เม้งซัมเมอร์ฮิลมากครับผม ขอบคุณครับ
ครับ